เต้ยอยู่ไหนลูกแม่จะกลับแล้วนะ เต้ย
คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก
แหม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 จำพี่เขาไม่ได้เหรอ เอาวอลลี่ไปเป็นเมียเหอะเฮียอายุ30แล้วยังซิงอยู่เลย
เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว
หัวลูกเหรอ
หัวเลสีดวง
ผมเกิดมาท่ามกลางเสียงหัวเราะ เพราะอะไรเลยเหรอครับ ก็เพราะว่าบ้านผมมีอาชีพตลก เป็นตลกกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จนมาถึงผมทายาทอันดับหนึ่งของคณะตลกพาเพลิน ขอโทษนะครับ มาช้าไปหน่อยพอดีเพิ่งกลับมาจากบางร้าน
แล้วมันอยู่ตรงไหนบางร้านของมึงเนี่ย
ก็อยู่เลยบางแสนไปอีกนิดนึง ถึงพี่ไม่รักผมก็ไม่เป็นไร ผมพูดจริงๆนะ ไม่ได้มุก
หมู่บ้านเรามีความเชื่อว่า ความเจ็บป่วยของพวกเรา ต้องให้พวกเรากันเองเป็นคนรักษา แล้ววันที่เฝ้ารอก็มาถึง วันที่พวกเราทั้งภูเขา ได้รับโอกาสนั้นเช่นกัน จากคนของเราเอง
มหาวิทยาลัยรังสิตสร้างบัณฑิตรู้ลึกสร้างสำนึกเพื่อสังคม
น้ำส้มผสมเนื้อส้มที่เข้มข้น อร่อยเต็มน้ำเต็มเนื้อ มินิทเมดพาวปี้น้ำส้มคุณภาพจากมินิทเมด
โอไฮโออิราชัยมาเซเหินฟ้าสู่เซแปน บินกับตัน เสื้อผ้าข้าวของกินอยู่ไม่ต้องเตรียม ไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งกันไปเลย So fresh So fine
สวยมากหนาวจังเลยอ่ะ
ดูผีสิผีหลอก
เพื่อให้โลกใบนี้เต็มไปด้วยความรักทุกวันตลอดไป 25 ปี Heartbeat
ต้นเป็นไข้สูง ไอ ปวดหัว อ่อนเพลีย แต่แม่ให้ไปเรียน ที่โรงเรียนเชื้อแพร่ไปสู่เพื่อนๆ และนำไปสู่อีกหลายครอบครัว จากครอบครัวก็แพร่สู่สังคม และเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ควรหยุดพักเพื่อป้องกันเชื้อแพร่ระบาด
ผมเชื่อว่านางฟ้ามีจริง ถ้าไม่ใช่ วันนั้นผมเห็นอะไร
น้องสาวเนี่ยเบอร์เกอร์ปลา นี่ก็เบอร์เกอร์ปลาเหรอ
พี่ต้น ปลาเป็นห่วงพี่ต้นค่ะ
ปลา เป็นห่วง
อืม
ใช้แทรกเตอร์คูโบต้า
เยี่ยมเลยค่ะรถดำนาสุดคุ้มไม่ต้องกลุ่มเรื่องข้าวดีข้าวเด้ง คูโบต้ารถคู่นาคนไทยเพิ่มผลกำไรเพิ่มคุณภาพชีวิต ทำนาดำไม่ยากอย่างที่คิดข้าวปลอดสารพิษและลดต้นทุนด้วยนะจ๊ะ
งึงงักงักมันเป็ดงึงงักงักต้อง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 
อุ๊ยกองทุกภูเขาสงสัยต้องสักถึงปีหน้า
เดี๋ยวก็รู้ นี่เลย108ช็อป3พลังแจ๋ว
ก็ไม่เคยรักใครเท่ากับเธอ บอกได้เลยรักเธอมากกว่าใคร อยากชวนเธอเข้ามา มาเป็นเพื่อนใจ เป็นลมหายใจกันและกัน
นี่แหละครับอานุภาพของความรัก B-Quik รักอย่างมากกว่าใคร
งานแข่งเรือนี้ต้องอึดกันจริงๆครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
กองนี้ซักไงให้ขาวครับเนี่ย
ใช้ผงซักฟอกเยอะๆหน่อยอะค่ะ
ลองนี่ดูหน่อยไหมครับพิสูจน์พลังอึดของหนึ่งช้อนนี้ดูเอาให้หมดเลย
จะไหวเหรอคะ เหลือตัวสุดท้ายนะคะเนี่ยน้ำก็ยังลื่นมืออยู่เลยค่ะ
ขาวไหมครับพวกเรา
ขาวยี่ห้ออะไรครับ
Omo Plus Active Crystal ใหม่
ช้อนเดียว
การแสดงเนี่ยสุดๆไปเลยครับ เรื่องความขาวนี่ว่าไงครับ
ขาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
เรามีแถบวัดความขาวของโอโม่นะครับพิสูจน์ไหม
พิสูจน์ได้เลยค่ะ
เนี่ยอยู่ประมาณนี้ไม่มีใครขาวสุดๆเลยครับอยากเห็นแบบขาวสุดๆไหม ครับถ้างั้นก็ถอดเสื้อมาเลยครับ ลองมาดูครับว่าขาวสุดๆหรือเปล่า
ขาวสุดๆจริงๆค่ะ
โอโม่ Plus ใหม่สูตร Whitening Crystal และนี่ครับแถบวัดความขาวเป็นไงครับ
โอ้พิสูจน์เห็นว่าขาวสุด
ๆเชื่อไหม
ดี
เป็นอะไรอ่ะ
นุ่ม
ซันไลท์มาแอนแคร์
The Enchantment of Thailand.
Now amazing the world. Amazing Thailand.
น้ำใจ ของเราคนไทย รินไหล ดังสายนาที ตำนานบนแผ่นดินนี้ คนไทยให้กันได้ด้วยความผูกพัน ถามใจ เราเป็นคนไทยหรือเปล่า ถึงคราวหันหน้าเข้ามาหากัน อีกนิดนะคนไทยก้าวให้ถึงฝัน มาสร้างความดีร่วมกันเพื่อไทยก้าวไกล
ไทยก้าวไกล
สวยมาก
หนาวจังเลยอ่ะ
ดูผีสิผีหลอก
ไม่ต้องกลัว พวกเขาบอกว่าพวกคุณมีผีหลอก
อ๋อ เขาบอกว่าพวกเธอผิวลอก
อย่าปล่อยให้ผิวลอกหลอกให้งง ใช้ซิตราที่มีเนื้อโลชั่นเข้มข้นจาก shea butter ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น
และมาพิสูจน์ผิวกับคารวาซิตรา
ซิตราท้าหนาวแค่ไหนก็ไม่ลอกถึง 29 ธันวาคมศกนี้
บางครั้ง ไม่มีรถขับสบ้าง ก็สบายใจดี ไม่มีประชุม ก็ดีนะ ไม่มีแฟนบ้างสักวัน <laughs> ไม่มีทีวี ไม่มีเก้าอี้ ไม่มีวันจันทร์สบายใจดี เหมือนที่
ความสุขอยู่ใกล้ตัวกับรสชาติซีฟู้ดถึงใจ ราดน้ำจิ้มถึงรสใครลองต้องซีดใหม่ มันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหยักเลรส spicy ซีฟู้ดเฮ้ย เล
โอ๊ตมารู้จักกับเพื่อนใหม่หน่อยแล้ว
นี่ไงเพื่อนผม อยู่ด้วยกันทุกวัน สีกันขนาดเนี้ยแต่วันเนี้ย ขอเหอะ
รอสโซเพื่อนสีของผู้ชาย
บรรยากาศแย่ ย้ายมานี่ พร้อมทุกอย่าง ผ่อนเดือนละ 2,900 บาท พร้อมจอง 17-18 พฤศจิกายนนี้ สมาร์ทคอนโดพระราม 2 026176900
เรียงศักดิ์พบผู้จัดการหน่อย
คนรูปหล่ออยากจะเข้าเป็นแฟน อยากเดินควงแขน
ฟิตจัดมากปีนี้ดู ดูดู โอ้ ฉันต้องเป็นอย่างนี้
ซุปเปอร์กาแฟค่ะ
แล้วคุณล่ะ พบตัวจริงของคุณหรือยัง ซุปเปอร์กาแฟ เข้มจริง
ผมดีใจ ที่เราทุกคน ทำได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าปีหน้าพวกเราจะทำได้แบบนี้หรือเปล่า ไปซ้อม
ครับ การจะเป็นแชมป์เนี่ยยาก แต่การรักษาแชมป์ ยากกว่า
เพลงรักนี้
True Music SIM ดาวน์โหลดเสียงรอสายได้ไม่อั้น ไม่มีค่ารายเดือน โทร ดอกจัน 8000 True Music
โอ้ชีวิตช่างสดใส เมื่อฉันนั้นมีเธออยู่ใกล้ โอ้โอ้โอ้ก็เธอช่างสดใส ให้ฉันได้ชื่นใจ โอ้เธอ เปรียบดังน้ำที่เย็นชื่นใจ เปรียบดังฝนที่ชุ่มช่ำกาย ให้ตัวฉันเข้าใจความหมาย ว่าความสดใส ของฉัน
เนสเล่เพียวไลฟ์ชีวิตสดใส ใจสดชื่น
หิวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
จริงดิ
เฮ้ย
มากันเยอะเลยนะ
ต้องชุด KFC Bucket ใหม่แค่ 399 บาท งบไม่บาน แต่อร่อยเบิกบาน ถึง 29 เมษายนนี้ที่
KFC ชีวิตครบรส
มีอะไรใหม่ๆไหม
มีฟาร์มเฮาส์ทูวันเดอร์บัน อร่อยเบิ้ลสองไส้ ช็อกโกแลตกับคัสตาร์ด ตะลึงเลยเด้
อร่อยสองไส้เห็นเห็นใหม่ฟาร์มเฮาส์ทูวันเดอร์บัน
Dis-moi chérie, dis pourquoi se fâcher et puis se quitter.
Je n'aime que toi.
เต็มร้อยกับสกอตร้อย
รู้ป่ะ2 บาทอะซื้ออะไรบ้าง แค่5 ปี แค่เนี้ยเด็กๆแล้วขอหน้า
ก็ซื้อโลซานทวิน2ชิ้น2 บาทชิ้นใหญ่ไง
ไปกันกิน
โลซานทวิน2 บาทอร่อย
Jack and Jill
ฮัลโหลจุ๊บแจง อยู่ไหนแกอยู่ไหนหนังอยู่อ่ะแกรู้ไหมฉันอยู่ที่ไหนกันอยู่ทะเล ทะเลก็สวยที่พักก็สุดยอดภูเขาที่แกชอบด้วย
เรื่องข้างนอกอย่าเข้ามาในโรงหนัง มาช่วยกันปิดมือถือหรือปิดเสียงเพื่อความสุขในการชมภาพยนตร์
ทำเพื่อส่วนรวม ลุยเลย ไม่ต้องรอ แมคแคลน
ขอทิชชู่หน่อย ไม่มีอ่ะ ทิชชู่ทิชชู่นี่สิวทิชชู่นี่สิว
สิวเนื้อกระดาษเหนียว และยังนุ่มขึ้นด้วยลายนูนดอกคอสมอส
และไม่ใช่ทิชชู่เหรอ นี่ซิลมันต่างกัน
ซิลเหนียวนุ่มคุ้มค่า
เล่นเกมอีกแล้ว
ต้นไม้อยู่
ขอเชิญชาวไทยปลูกต้นไม้รอบบ้านพ่อ 840,000 ต้น ถวายแด่ในหลวง
ยายเอาต้นอะไร
เอาต้นประดู่
ต้นประดู่ enter
กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
เดี๋ยวเชอรี่หยุดก่อน คนเราสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ เพิ่งรู้จักกันนะต้องป้องกันไว้ก่อนเข้าใจไหมลูก
ถูกแล้วครับ ต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เมื่อเข้าไปที่คนเยอะๆ ช่วยหยุดเชื้อแพร่ระบาด ล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ก่อนสัมผัสใบหน้า ป้องกันเชื้อโรคได้นะครับ
อยากจะขอแค่นิ้วก็อยากจะขอ
ซองเปล่าโดโซ1ซองเติมเงินค่าโทรวันทุกคอร์ได้ตั้ง20 บาทสนมะ
ยังรักฉันใช่ไหม
1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายนนี้ที่ร้านเทเลวิส
เราต้องไปถึงก่อน6 โมงเย็นไม่ใช่หรอ ก็ไม่ทันหรอก
สักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับแฟนผมจะคลอดแล้วครับ
ต่างจุดหมายแต่ปลายทางเดียวกัน เพราะเส้นทางชีวิตทุกสายมีความสุขรออยู่ที่ปลายทาง ให้น้ำใจและสิ่งที่ได้คือความสุขของเราทุกคน ด้วยความห่วงใยจากโตโยต้า ถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย
หลงเสน่ห์รอยยิ้ม มั่นใจ Sparkle White ยาสีฟัน Sparkle White
โห คะแนนได้แค่นี้เองเหรอ มากับพวกพี่ เดี๋ยวจัดให้
ผลจะเป็นยังไง ไม่สำคัญ ขอให้ได้พยายามก็พอ คิดดี คิดเท่ๆ คิดแบบตั้งใจ ใส่สมอ เท่เสมอ
เย้จะได้เจอตัวจริงแล้ว โอ้ คุณปู่คะกระทิง จ๊ะเอ๊ะ สวัสดีค่ะคุณลุงต้นมาดู มากกว่าการปลูกต้นไม้ คือการปลูกจิตสำนึกสาธารณประโยชน์ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ผมอยากเปิดร้านกาแฟทั้งๆที่ผมทำงานประจำอยู่ แต่ถ้าเราทำเต็มที่ก็ไม่มีอะไรมาขวางความสำเร็จได้หรอกครับ
ดีคอลเจนเม็ดยา3ชั้นบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ทำทุกวันให้เต็มที่แล้วจะไม่มีคำว่าฝัน
ดีคอลเจนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา